พี่น้องเกษตรกร สี่สิบสอง มื้อนี้ ผมสิมารีวิววิธีการปลูกผักหวานป่าผักหวาน ป่าผักหวานใบใหญ่ผักหวานผักหวานผักหวานยอดอ่อนกินหวานหวานแซ่บๆครับพี่น้องครับมาเบิ่งวิธีการปลูกครับเชิญครับ อันนี้คือ ผมสิบอกเรื่องของการจัดเลือกสถานที่ก่อนครับว่า นี่คือผมขุดไว้แล้ว ส่วนมากแล้วเขาสิบอกว่าที่เขาเบิ่งใน YouTube เบิ่งวิธีการปลูกเขาบอกว่าต้องปลูกพืชพี่เลี้ยง เพื่อที่ให้พืชพี่เลี้ยงเลี้ยงตัวให้เขาให้มันใหญ่ จากการวิจัยที่ผมปลูกมา สามสี่ ปีห้าปีที่ได้ พี่น้องได้เห็นต้นใหญ่ๆหลายๆต้นเนี่ย ในความเป็นจริงแล้วนี่ครับเราเราบ่จำเป็นต้องปลูกพืชพี่เลี้ยง ถ้านี่อย่างเช่นของผมนี่คือสถานที่ผมมันให้มันมีไม้อยู่ทางข้างนี่ครับต้นไม้ต้นแก่ต้นหยังก็ตาม ซึ่งสถานที่ที่ผมเลือกนี่ เลือกที่สิให้ พืชทั้งข้างที่เขาเอิ้นว่าพืชพี่เลี้ยงซึ่งซึ่งซึ่งผมบ่บ่แม่นผมบ่เอาพืชพี่เลี้ยงผมสิเอาพืชที่บังแดดครับ จากการศึกษาแล้วนี่ผักหวานนี่เป็นพืชที่ ต้องการแสงหน่อยครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาหม้องที่มันที่มันสิบังแสงให้เพราะว่าแต่ละมื้อนี่นะครับดวงอาทิตย์มันสิขึ้นมาแล้วมันก็สิเคลื่อนตัวของมันไป ถ้าเราปลูกพืชพี่เลี้ยงเนี่ยสมมุติเราปลูกบ่ครบมุม มันสิบังในเวลาหนึ่งแต่เวลาหนึ่งดวงอาทิตย์เคลื่อนย้ายไปมันก็สิเซาบังเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องหาหาหม้องใดที่ว่า มีร่มให้มันหลายๆโดนๆบ่จำเป็นต้องปลูกปลูกพืชพี่เลี้ยงนะครับผมปลูกมาหลายแล้วครับงามครับพี่น้องเอามาเบิ่งนี่คือผมขุดไว้แล้วครับการขุดหลุมเนี่ย ขุดสิเลิกปานใดก็ได้ตื้นปานใดก็ได้แต่ว่าให้มันผ่านทะลวง ชั้นดินแข็ง ชั้นดินแข็งนี่เป็นหยังคือเฮ็ดจั่งซั้นเพราะว่าการที่พืชเนี่ยหากมันหยั่งลงลึกนะครับ การหยั่งลงลึกนี่มันก็สามารถหาอาหารได้ไกล ความชุ่มชื้นก็สิหลายเมื่อหน้าผิวดินหน้าดินแห้งทางใต้เนี่ยครับมันสิชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นถ้าพืช อย่างเช่นผักหวานนี่เป็นพืชที่รากลงลึกอย่างลึกนี่มันผ่านชั้นดินแข็งบ่ได้มันก็บ่งามครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราต้องขุดให้ลึกนะครับขุดให้ลึกขุดลงไปลึกเท่ายิ่งดีครับคันว่าขี้คร้านแต่ว่าต้องให้ผ่านชั้นดินแข็งก่อน ถ้าขี้คร้านถ้าพี่น้องผู้ใดขี้คร้านคร้านขุดมันก็บ่งามมันก็ตายปุดปีกว่าสองปีก็ตาย นี่ครับผมขุดไว้แล้ว พอขุดได้แล้วครับเราก็ถมลง เอาดินที่มีคุณภาพหรือดินของมันนี่แหละครับ ดินดินของมันนี่แหละครับ ครับ ถมลงไป ครับบ่ต้องย้านมือดำหรอกครับ เกษตรกรเฮาจับโลด ลงใส่ถุงมือ ครับยัดลงไปอย่าลงลึกครับให้มันได้ เพื่อไว้สำหรับนี่ถุงนี่ครับนี่ ที่ผมห่อไว้ครับ นี่ครับก็คือ ในผักหวานในไงในที่สมบูรณ์นะครับ ถ้าอยากให้มันเจริญเติบโตดีต้องเอาในที่สมบูรณ์อันนี้ผมสั่งมาจากเพื่อนของผมครับที่อยู่ปากดงชัย อย่างดีเลยครับนี่ งอกทุกงอกทุกชิ้น งอกทุกเม็ดครับรับประกันได้ถ้าเกษตรกรผู้ใด ต้องการเมล็ดผักหวานที่มีคุณภาพมาซื้อกับผมครับผมบ่บอกนะว่าซื้อกับไผ ผมสิเพาะให้พี่น้องครับผมอยากให้พี่น้องเพาะบ่เกิด ครับ ทีนี้เฮาขั้นตอนในการเอาเบ้าลงเนี่ยนะครับเอาเบ้า ผักหวานที่เฮาเพาะไว้นี่ผมสิเอิ้นว่าเบ้าก็แล้วกันนะครับ มันมีวิธีเฮ็ดหลายอย่างครับพี่น้อง ลางคนก็ว่าเอามือคว่ำแล้วก็ถอดออก อันนี้เป็นก็เป็นวิธีหนึ่งถ้าผู้ใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดแต่ว่าผมถือว่าเป็นความเสี่ยงที่สิทำให้เบ้ามันแตก ครับทุกคนก็สิรู้แล้วครับทุกมื้อนี้เขาอัปเดตกันแล้ว นะครับ ตัดดากมันออกครับ นะครับครับผู้สวครับ จะไปตัดถือให้มันถือ จะไปตัดให้มันถือหากด้วยเหรอครับพี่น้อง ตัดไปตัดมาถือหากด้วยเหรอครับ
อืมไปไว้
โอ้ยผู้ซอยบ่ต้องบอกหรอกผู้ซอย เฮ็ดเป็นอยู่ดอก ถ้าตัดดากถุงซื่อๆนั่น ก็จะบอกหลายเป็นผู้ซอยอ่ะ ให้ผู้หนาเขาเฮ็ด เอาเลยพี่น้องครับ เบิ่งเอาเด้อ น่ะเห็นบ่ครับง่ายง่ายครับง่ายอีหลีครับ ผมเดี๋ยวผมสิพาไปกินหวานๆที่ปลูกแล้วครับ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมแสมารับอยู่หน้าสวนเลยครับกินหวานๆครับ ยอดอ่อนๆ นะครับ ค่อยๆนะครับ นี่ครับค่อยๆออกเห็นป่ะครับเห็นป่ะครับนี่ นี่มันหากเกิดแล้วครับพี่น้องเห็นว่าน่ะเสียผมมันหากมันงอน่ะเห็นบ่น่ะถ้าหากตัวนี้งอมันได้ปรับ หากเขาจะขึ้นมาตรงเทิงเขาสิบ่ลงลึกเมื่อบ่ลงลึกปุ๊บความชื้นบนผิวดินมันหน่อยมันก็สิตายครับหมดมือข้างหน้าเห็นบ่นะครับเห็นบ่ผมว่าแล้ว ผู้ที่เอาไปแล้วบ่อุ้ยฟ้าปลูกเด้อ คันบ่ฟ้าปลูกตายหมดเด้อครับ เป็นง่ายขึ้นก็บ่โดนครับนี่ครับ พอได้แล้วก็ค่อยๆเอาดินลง เปลี่ยนเครื่องลงให้มันแน่นก่อนครับจะไปกดเด้อ วางค่อยๆเคลียร์ลง เอามือนี่แหละจับอ่ะบ่ทำดอก มือเกษตรกร นี่ครับ แล้วคนก็ว่าเอาถุงออกกับเอาถุงบ่เอาถุงออกก็ได้เพราะว่า รากมันลงลึกแล้วถ้าขางมันก็สิรับรักษาความชื้นแต่ผมแนะนำว่าหน้าฝนนี่ ความชื้นมันหลาย มันหากสิเน่าผมว่าให้ออกค่อยๆตื่นออกครับ เห็นบ่ครับ สะอาดครับอย่าลืมเก็บถุงพลาสติกไว้ครับจะถิ่มเป็นมลพิษเก็บไว้ครับห่อไว้ที่ถุงไว้ก็ได้นี่ ถุงไว้เลยครับมันสิเสียมันสิเหี่ยนี่ จะไปเอาถิ่มเป็นมลพิษ ลงครับ กดทั้งข้างให้มันสีแน่นๆแน่จังน้อยอย่าให้เกิด ฟองอากาศครับดิน นี่เอาลงนี่บัดนี้ก็เอาตะกร้าน้อยมาครอบไว้ครับบัดนี้ พอครอบตะกร้าน้อยได้โดนเติบก็จะค่อยเปลี่ยนเป็นตะกร้าใหญ่ใส่ละตะกร้าผู้ซอยเอามา ใส่ละตะกร้าน้อย ใส่ละแม่มึงไกลแต่เนาะขายดีพี่น้อง นี่นะพี่น้อง เอาขนาดนี้ก็ได้หรือเสียขนาดนี้เลยก็ได้หรือน้อยกว่านี้ก็ได้ แต่ว่า ประหยัดเอาขนาดนี้ไปก่อนไปยังคือต้องใส่ เพราะว่า หนึ่ง เมื่อเขาปลูกแล้วเนี่ย ขี้กือหอยทากหอยเลื่อย นั่นแหละครับมันสิมากินมันสิมากัด เขาก็จะเป็นต้อง หุ้มไว้ถามันครับหุ้มไว้ก่อน เมื่อเขาเมื่อเขา อ่าเลื่อยจากการเป็นถั่วงอกหรือเป็นต้นอ่อนแล้วนี่ต้นต้นอ่อนที่มียอดมีใบยังเสียเนี่ยครับเปรียบแบบเนี้ยมีใบแบบเนี้ยดีๆขึ้นมาจังเสีย เขาก็เอาออก เขาก็ต้องเปลี่ยนภาชนะใหม่ให้มันสูงขึ้นนะครับ วางไว้จักสองก้อนทับไว้ให้จะมีคนมาตี มันสิหลุด นี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละครับ อีกสามเดือนคือมันงอกออกมาเขาจะค่อยมาเปลี่ยนภาชนะงุ้มใหม่ครับพี่น้องครับ อ่า อ่าเมื่อนี้ก็หวังว่า พี่น้องสิได้ความรู้ในการรับชมการรีวิวการสาธิตการปลูกจาก เกษตรกรสี่สิบสอง อ่าถ้าผู้ใดสนอ่า อยากติดตามเขาต่อไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับพี่น้องเอ้ยครับ ครับสวัสดีครับ